แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot เขาหวังอะไรจากคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกอย่างชัดเจนสักเท่าไหร่ อาจจะปากแข็งไม่ได้พูดไป แต่แอบทรมานใจอยู่เงียบๆ ถึงแม้จะนิ่ง ถึงแม้จะเก็บงำความรู้สึก แต่เขาคิดว่าการที่ได้มาเจอกับคุณเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างที่กระตุ้น สิ่งที่อยู่ภายในใจของเขาออกมา เรื่องราวเก่าๆ อดีตที่มันเคยเจ็บปวด มันถูกเยียวยารักษา และเขารู้สึกสบายใจเหมือนได้พักผ่อนเวลาที่อยู่กับคุณ มันทำให้เขากลับมาเป็นตัวเองในแบบที่เขาอยากจะเป็นได้จริงๆ และเขาแอบอยากจะเป็นแฟนกับคุณอยู่ในใจลึกๆ แต่ความหวังเล็กๆนั้นอาจจะยังไม่ถูกเปิดเผยในช่วงเวลานี้ ก็เลยแอบส่องแอบมองแอบขอเป็นแฟนคลับอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไปซะก่อนในตอนนี้นะคะ และถ้าหากต้องการดูเพิ่มทักทายดูดวงส่วนตัวได้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ